หมายถึงในอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็เข้าสู่สถานการณ์หน้าฝนแล้วนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาด้วยเหมือนกันแล้วก็สถานการณ์เรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยก็ดูเหมือนว่ามันจะมีอัตราในการเกิดหนี้สูงแล้วก็ที่สำคัญนี่ปรากฏว่ามีอัตราผู้ป่วยสูงสุดในภาคก็คือที่ภาคใต้ด้วยครับท่านผู้ว่าครับ
ครับเรื่องนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเองได้ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนนะครับให้ช่วยกันเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะครับผมเองก็ครั่นเนื้อครั่นตัวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็ไปหาคุณหมอเจาะเลือดดู ปรากฏว่าไม่มีเชื้อต่างๆนะครับก็ปกติดี
อืมครับ อืม
ก็ให้ยามาทาน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนี่ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นแม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีอัตราการป่วยต่ำ
อืม
นะครับแต่ว่ามีอัตราการ
ครับ เสีย
ป่วยตายสูงนะครับ
<laughs> ถูกครับผม
ซึ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง
เออ ครับ
ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่จะมีความเสี่ยงสูงนะครับส่วนผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยทั่วไปที่มีการคล้ายกับป่วยไข้หวัดใหญ่ต้องรับการตรวจแลบนะครับไป rapid test อะไรต่างๆด้วย
ครับ ครับ อืม
และที่สำคัญก็คือ ไปรับวัคซีนนะครับผมปีละครั้งไข้หวัดใหญ่เนี่ยผมรับอยู่แล้วทุกปีปีละครั้งนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าพบผู้ป่วยเราต้องแยกผู้ป่วยออกทันทีเลยมิฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นการที่จะติดในวงกว้างได้นะเราต้องควบคุมไม่ให้เชื้อโรคได้แพร่กระจาย
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนเนี่ยกรมควบคุมโรคนะครับแนะนำให้กลุ่มเสี่ยง รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละ1ครั้งได้แก่หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์4เดือนขึ้นไปเด็กอายุ6เดือนถึง2ปีทุกคน ผู้มีโรคเรื้อรังเช่นปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดโรคหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดเบาหวานนะครับผู้ที่มีอายุ65ปีขึ้นไป ผู้ป่วยทาลัสซีเมียผู้ป่วยคุ้มกันบกพร่องนะครับรวมทั้งผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ ผู้ที่เป็นโรคอ้วนโรคอ้วนนี่จะเยอะนะ
โรคอ้วน
และผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ควรรับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่โดยเร็วเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยและเสียชีวิตนะครับ ก็ หลักๆก็เราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับในใช้มาตรการปิดล้างเลี่ยงหยุด
<laughs> ครับ
ปิดปากปิดจมูกเมื่อไอจามนะครับใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่ปิดปากจมูกทุกครั้ง
อืม ครับ
นะครับหากป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่ควรใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่ นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสคลุกคลีกับผู้ป่วยนะครับเมื่อมีอาการป่วยควรหยุดเรียนหยุดงานหยุดกิจกรรมในที่แออัด นะครับแม้อาการไม่มากแต่ต้องพักรักษาตัวจนกว่าจะหายเป็นปกติ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคนะครับโทร1422ครับผม